สวัสดีครับวันนี้เจ๊กจะมาทำกุ้งทอดกระเทียมเมนูนี้ทำง่ายรสชาติอร่อยมากไปเริ่มทำกันได้เลยครับ วันนี้จะใช้เป็นกุ้งขาวไซส์จัมโบ้นะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมมีทั้งหมด12ตัวให้เราแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออก แกะเปลือกกุ้งเสร็จแล้วให้เราเตรียมครกมาครับ หั่นรากผักชีลงไป2ราก โขลกให้ละเอียดครับ พอละเอียดแล้วก็พอได้แล้วครับ ตามด้วยกระเทียมครึ่งถ้วยตวง อันนี้โขลกหยาบ ทีนี้ก็เตรียมกุ้งมาครับเทแป้งทอดกรอบลงไป3ช้อนโต๊ะ ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็นำไปทอดได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วนำกระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองกรอบ พอเหลืองกรอบได้แบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลยครับ ใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็ช้อนเศษกระเทียมที่เหลือออกด้วยครับ เดี๋ยวน้ำมันเขาจะไหม้ ทีนี้ก็นำกุ้งลงไปทอดได้เลยครับ ทอดจนกว่ากุ้งจะสุกเหลืองกรอบนะครับ พอกุ้งสุกเหลืองกรอบแล้วก็ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมันครับ ปิดแก๊สได้เลย ทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อน พอน้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่รากผักชีโขลกลงไป น้ำตาลทราย1ช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กุ้งลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมมากๆ ตามด้วยกระเทียมเจียว พริกไทยป่น1ช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปิดแก๊สได้เลย แล้วให้เราโรยกระเทียมเจียวที่เหลืออยู่ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกุ้งทอดกระเทียมหน้าตาและสีสันเนี่ยน่าทานมากๆกระเทียมเหลืองกรอบกลิ่นหอม ดูสิครับดูโอ้โห น่าทานมากมาชิมกันได้เลยครับ ตอนทำกุ้งเสร็จนี่ก็ฝนตกอย่างหนักเสียงฝนฟ้าร้องนะครับนี่ให้ดูกุ้งชัดๆเดี๋ยวเอามือซ้อนเข้ามา นี่ครับ โอ้โห สีสันนี่มัน น่าทานมากไป รสชาติอร่อยมาก ข้าวสวยหรือน้ำลำไยก็ได้มาด่วนเลย <laughs> ดี หอมอร่อย กลิ่นดีมากๆอีกตัวหนึ่ง สวยปิ๊งไป ทางบ้านลองไปทำตามสูตรนี้กันดูนะครับจะทำกินหรือทำขายขึ้นร้านก็ได้รับรองติดใจแน่นอนอร่อยมากๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ